มาถึงช่วงทั้งเด็ดทั้งโดนครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยเริ่มกันที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับไทยไทย
ไทยไทย
อืม
ไทยไทยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะเคยไม่ใช่อาหารครับแต่หลายคน
อาหารไทย อ่า
อืม
อาจจะเคยผ่านมาแล้วในสมัยวัยเรียน
อะไร
ในสมัยเด็กๆก็คือการคัดลายมือ
อ่ะ
คัดลายมืออ๋
โอ้
อ่
จำได้เลย
อ
า
แบบอื้อหือเมื่อยมากเลย
สนุกมาก
ประถมเนี่ยนะฮะ
แต่เราชอบนะเราชอบคัดลายมือมาก
ใช่
ชอบใช่ไหมฮะอัน
เออ
เออ
นี้มีผลจริงๆการคัดลายมือนะครับถ้าคัดบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ลายมือสวย
อ
อืม
สว
ืม
อืม
ยงามเลยนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบก็จะลายมือไก่เขี่ยมากนะ
อ่ะ
เหรอ
ครับอ่านแทบไม่ได้นะฮะ
เดี๋ยวต้องไปค้นหา
แต่ว่าคนนี้เลยครับ
อืม
ทำไมฮะ
เขาคัดลายมือแบบโอ้โหสวยจริงๆเลยครับสำหรับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ทหารคนนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นถึงอนุศาสนาจารย์กรมทหารสื่อสารครับพันตรี
โอ้โห
อ๋อ
สุธีสุสากลครับเขา
ค่ะ
อืม
คัดไทยเนี่ยโอ้โหจนได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก
อืม
โดยใช้เวลาว่างก่อนนอนทุกคืนนะครับฝึกคัดลายมือ
เออ อืม
แถมข้อความนั้นนะฮะก็ยังแฝงไปด้วยข้อคิดธรรมะคำคมคำสอนเตือนสติแก่ผู้อ่านนะครับ
อ
อืมื
ม
ซึ่งแบบอักษรอารักษ์เนี่ยเป็นแบบอักษรที่สวยอมตะที่สุดครับ
แบบที่เขาคัดอยู่เนี่ยนะ
เออ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
เออ
เพราะใช้ในงานที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์
ใช่
ค่ะ
ทางราชการกฎหมายหรือใช้เขียนเพื่อเกียรติยศแต่เพียงแบบเดียว
อืมผมนึกถึงอะไรรู้ไหม
นะครับ อะไรฮะ
นึกถึงประกาศนียบัตรใบจบเนี่ยฮะ
อ๋
อ๋อใช่
คือสมัย
อ
ใช่
ก่อนเนี่ยใช้เขียนเอานะฮะ
เออเออ
อ่า
แล้วคนที่เขียนได้อะฮะมีไม่กี่คนอืมคนก็คือแบบว่าชำนาญจริงๆถึงจะเขียนได้เขียนได้สวยนะฮะ
เออ เออ
อืม
เฮ้ยแต่แต่สวยจริง
แต่ปัจจุบันมันใช้คอมพิวเตอร์หมดแล้วอะอืม
สวยจริงๆ เป็นแบบฟรอนต์
ใช่
เนาะเออ
มันดูแบบ
คุณกิตินาสนใจจะไปเขียนให้ไหม
ไม่คลาสสิก อืมว่าจะจะลองหัดดูเหมือนกัน
ลองหัดดูนะครับอ่าก็
เออ
อืม
เขียนส่งเขียนจดหมายส่งแฟนเอา
ใช่ไหมคะ
โอ้โห
เอาลองดู
คัดกันทั้งคืนเลยไหมคะ
คลาสสิกจริง
เอาคลาสสิกดิสมัยก่อนสมัยก่อนผมก็อ่าใช่ไหมฮะ
เออดีดีดีต้องเขียนจดหมายใส่แป้งหอมๆลงไปเขียนจด
ๆอุ้ย
ใส่แป้งหอมๆอย่านะคุณอย่าไปทำนะเดี๋ยวเขาคิดสมัยก่อนอเมริกาเขามีปัญหาเรื่องนี้นะ
เป็นอะไร เหรอ
อ๋อเชื้อแอ
ที่ว่ามี
อันตรายเหรอ
นแทก
เออใช่นั่นแหละครับ
อ๋อเหรอเหรอ
ส่งผ่านจดหมายไง
เอ
เอาเหรอเออเออเออ
เออเขากลัวกัน
อ
เอางั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นะครับ อย่านะอย่านะ
จ้ะ
อ่าอ่า
ครับ
โอเคค่ะของนี่นิวค่ะไปดูกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลบ้านเรากันบ้างค่ะ
โลกโซเชียลมีอะไรครับ
แหมอันนี้ฮือฮาจริงๆค่ะ
อืม
เมื่อภิกษุลูกวัดสร้อยทองค่ะอย่างพระมหาไพวันวรวันโนเนี่ยได้
อืม
อืม
โพสต์ เฟซบุ๊ก แจก iPhone ค่ะ
ฮะ
เพียงพิมพ์คำว่าสาธุ
พระแจก iPhone เหรอ
โอ้โห
อ่า
แล้วกดแชร์ก็ได้ iPhone ไป
อื
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ม
อย่างนี้คนก็โอ้โหแชร์กันเพียบ
โอ้โห
อย่าง
เลย
กระหน่ำเลยค่ะ
กระเซียนะ อย่างกระเสีย
เออ
แต่สุดท้ายสุดท้ายค่ะท่านก็ได้ออกมาเฉลยในภายหลังว่า
นะ เออ
ไม่ได้แจก
อ้าว
อ้าว
ที่ทำไปเนี่ยเพื่อเตือนสติชาวโซเชียลทุกคนว่าการกดไลค์กดแชร์แล้วแจก iPhone ให้ฟรีๆเนี่ยมีที่ไหนกัน
อ
อืม
ืม
อ๋อทุกอย่างเนี่ยล้วนต้องแลกมาหรือว่ามีค่าตอบแทนด้วยกันทั้งนั้นค่ะซึ่งหลายคนเนี่ยมักจะตกหลงเขาเรียกว่าอะไรตกในเรื่อง
โอ้โห
ตกเป็นเหยื่อ
ของความเชื่อตกเป็นเหยื่อของการแชร์อะไรง่ายๆ
ตกเป็นเหยื่อการตลาดเออ
ใช่ค่ะเพียงเพราะว่าหวังแค่รางวัลว่ามันแบบเออมันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้อะไรเงี้ย
โถไอเราก็นึกว่าเสีย
เออ
เออ
ชาเขียวอืม
ใช่ไหม
ทำไมครับแล้ว
กดไลค์กดแชร์ไง
อ๋
เออเขาเรียก
เออแล้ว
อ
ว่าเป็นกับดักกิเลสค่ะ
คนก็ อืม
เฮ้ยโอ้โหวันนี้พูดดี
ใช่ไหมคะ ตาละ
โอ
ขอบพระคุณค่ะ
้
เออ
นะ
จำเขา
ครับ
ครับ
มา
ผม
จำเขามานะไม่เป็นไร
โถ นึกว่าพูดเอง
ยังจำในสิ่งที่ดีก็ดีแล้วครับ
โอเคโอเคค่ะ
โอเคโอเค อ่ามาเรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องราวที่สหรัฐอเมริกาเมื่อพูดถึงนิวยอร์กขอถามทั้งสองท่านนะฮะว่าจะต้องนึกถึงอะไร
ข้าวโพดคั่ว
อ่ะยังไงเขาโคตรกลัวนิวยอร์ก
อ้าวมันมียี่ห้อหนึ่งอะยี่ยี่ห้อไม่ใช่หมายถึงยี่ห้อนี้
ข้าวโพดคั่วเขาดังนะจ๊ะ
อ๋อ
แต่ผมผมหิวแล้วผมหิว
อ่าแล้วคุณเบียร์น่ะนะนึกนึกถึงอะไร
เรานึกถึงอ๋อหนุ่มๆนิวยอร์ก
นิวยอร์กนี่เป็นมหานคร
หนุ่มๆ
ใช่
มีความ
นิวยอร์ก
ไม่เป็นมหานครนะ
มีความวุ่นวายมากมาย
เออเออเออ
เออ
นะ
เออ
นะฮะแต่
ครับแล้วคุณจะพูด
ค่ะ
ว่า
ถึงเรื่องอะไร
มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องร้องอ๋อแน่นอน
อะไร
อ๋อ
เทพีเสรีภาพ
อ๋อเป็นสัญลักษณ์ของที่นั่นเลยนะเออ
ใช่ฮะ ถูกต้องนะฮะ มันมีผลการศึกษาที่สร้างความตกตะลึงไม่น้อยต่อชาวอเมริกันบางคน
ทำไมคะ
มีนักวิจัยออกมาเปิดเผยว่าเทพีเสรีภาพเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากโครงการก่อสร้างรูปปั้นสตรีชาวนาอาหรับที่ปากคลองสุเอซในอียิปต์นะฮะ
อ๋อ เออเออ
แต่ทางด้านอาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยนิวยอร์กก็กลับตั้งข้อสังเกตว่าไม่ถูกต้องนักหากจะสรุปว่าเทพีเสรีภาพถูกจินตนาการให้เป็นผู้หญิงอาหรับตั้งแต่ต้น
เหรอฮะ
อ่าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์นะฮะ
เออ เออนะคะ
นะครับก็ต้องไปดูกัน
นะคะ
ผมก็ยังไม่เคยไปเลย
เราก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ
อเมริกานี่นะฮะ
เออ
ต้องไปไหมคะ
ถ้า อยาก
อเมริกาลาตินแล้วผมก็ยังไม่เคยไป
<laughs> โอเค
นะครับใกล้ใกล้
โอเคโอเค
ใกล้ใกล้ไหมอยู่ภาคอีสานนะ
เฮ้ย
ภาค
เฮ้ยแต่
กาฬสินธุ์นะ
อีสาน
มันอเมริกาใกล้ๆกรุงเทพก็มี
อ่า อะไรครับ
อะไรคะ
อยู่แถวๆบางนา
อเมริกาบางนาอืม
เออ
เมกา
นั่นมันอเมริกาครับแหม นั่งสายสายสองไปได้ใช่ไหม
สายสายสองไม่ไม่ไม่ผ่านต้องลงบางนาค่ะแล้วก็ต่อรถไป
ไม่ผ่านต้องลงบางนา
อ่า
อีก
เออ
นะครับผู้
อ่า
ใช่
เชี่ยวชาญจริงๆคุณอยู่สมุทรปราการใช่ไหม
ผู้เชี่ยวชาญด้านเมกะบางนา ใช่ค่ะ
บ้านอยู่แถวนั้นน่ะคุณน่ะ
แหม
<laughs> เส้นนั้นเส้นนั้น
ผมว่าเราไปไกลกันมากเลยนะครับ
<laughs> กลับมากลับมา
กลับมากับผมกับเรื่องของเกมครับเกมนะครับอ่าฮะเป็นเรื่องเกมแปลกๆครับเดี๋ยว
จ้ะ อืม
อ่า
นี้เกมก็มีการพัฒนากันมาก
อ่าอ่า
นะครับเป็นหลายรูปแบบผมมีเกมเกมหนึ่งครับเป็นเกมที่คล้ายๆกับพวก
ค่ะ
The Sims อะไรเงี้ย
อ๋อเราชอบเล่นมาก
อืม
แต่เป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ตอนสมัยเด็กๆอ่า
YouTube
อืม
อืม
อ่านั่นนะครับ
มันไปเกี่ยวกันได้ยังไงอะ
มันเกี่ยวกันอย่างนี้ครับทางผู้ผลิตครับก็คือสตูดิโอ
ค่ะ
UPay Online เนี่ยได้เปิดตัวเกมใหม่ที่ชื่อว่า YouTuber Life ครับ
อ๋อ
โดยจำลองชีวิตของนักสร้างวิดีโอบน YouTube
อื
ซึ่งขณะนี้ได้ให้ผู้สนใจนะครับเข้าไปโหวตเพื่อวางจำหน่ายจริงอยู่
ม
อ่า
เออ
โดยเกมนะครับก็จะคล้ายกับซีรีส์ The Sims โดยให้ผู้เล่นนะครับสร้างตัวละครของตนเองขึ้นมา
อืม อ่า
แล้วคอยจัดการตารางเวลาการกินอาหารนอนหลับนอนหลับนะฮะแล้วก็เรียนหนังสือ
อืมอ่า เออ
ทำงานหรือไปสังสรรค์กับเพื่อนแบบ The Sims เลยแต่
อืมอืม
เออ
จุดเด่นของเขาคือ
คือ
คือ
ภารกิจบริหารช่องวิดีโอบน
อ
โอ้โห
YouTube
โอ้ยืดูยิ่งใหญ่จังเลย
ม
อ่าให้ประสบความสำเร็จครับจนกลายเป็นคนดังทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ่ะ
โอ้โห
โห
อันนี้น่าสนใจ
เออ
น่าสน
นะ
เออ
นะฮะ
ครับ
เออจ้ะ
อ่าก็เป็นเป็นวิธีการสร้างเน็ตไอดอลหรือเปล่า
โอเค ดีจังเลยนะเราอยากเล่นดู
อื ม
อยากเล่นนะฮะก็ไปช่วยโหวตเขาหน่อย
จัง เออ ไปช่วยโหวตนะคะ
นะครับแล้วก็ซื้อของจริงด้วยนะฮะ
เออ
ของจริงนะคะโอเคค่ะ
<laughs> ครับ
ได้ค่ะของนี้นิวค่ะปิดท้ายกันที่เรื่องราวชีวิตของเธอคนนี้ค่ะ
ใครครับ
ใคร
เธอคือ Miss International Queen สองพัน สิบห้า
Miss
อื
นั่นก็
International
ม
คือเวทีการประกวดสาวประเภทสองระดับโลก
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ผมคุ้นๆเหมือนว่าคุณจะได้ไปสัมภาษณ์คนนี้ด้วย
กระเทยนั่นเอง ใช่ได้ไปสัมภาษณ์ด้วยได้
อืม
speak English
เธอเธอเธอไม่ใช่
โอ้โห
<laughs> ผ่านล่าม
คนไทย เธอไม่ใช่คนไทย
เธอไม่ใช่คนไทยค่ะ
เออ
เธอเป็นสาวประเภทสองจากประเทศฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์เลยเหรอครับ
อ๋อฟิลิปปินส์
ใช่ค่ะ
อ่า
เธอมีชื่อว่า ทริกซี่ค่ะ มาริสเตลค่ะสาว
อืม
อืม
ประเภทสองวัย ยี่สิบเก้า ปีค่ะจากแดน
เออ
ตากาล็อกอืม
ฟิลิปปินส์ตากาล็อกถูกต้องค่ะ
อืม
เธอต้องบอกว่าเธอเนี่ยเคยหนีออกจากบ้าน
อื
ทำไมฮะ
เพราะคุณแม่เนี่ยรับในสิ่งที่เธอเป็นไม่ได้
ม
อ๋
รับไม่ได้
แต่ปัจจุบันค่ะคุณแม่ได้กลายเป็นแฟนคลับของเธอ
อ
อ๋อ
ไปแล้ว เพราะว่าเห็นถึงความพยายามในการพิสูจน์ตัวเองด้วยการเป็นเด็กดี
อืม
เออ
เรียนดีมาตลอด
อืม
ส่วนเรื่องของความรักค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องเศร้าเหมือนกัน
ทำไมฮะ
แม้ว่าจะคบกับแฟนหนุ่มมา
เออ
ห้า ปีแต่ทางบ้านของฝ่ายชายเนี่ยก็ยังรับไม่ได้
อือหือ เออ
อืม
จนวันหนึ่งความแตกค่ะ เพราะว่าเธอไปประกวดมิสเกย์ที่ฟิลิปปินส์
มิเก
เออ
มิสเกย์ที่ฟิลิปปินส์เออแล้วทางบ้านก็รู้
อ่าอืม อืม
อืม
จากที่เมื่อก่อนเคยไปคริสต์มาสด้วยกันแต่ตอนนี้ก็คือทางบ้านก็ไม่คุยกับเธอเลย
อ่า คือ
เออ
อ่า
อ่า
ครับผม คือพูดจริงๆว่า <laughs> ดู ดู ดูจากรูปแล้วก็ใครก็ไม่คิด
เออ
ผมก็ไม่คิดครับว่าจะเป็นนะฮะ
ว่าเป็นเออนะคะ
อ่า
นะครับ
โดยตอนนี้ค่ะเธอบอกว่าขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นพอ
อืม
อืม
ส่วนอนาคตค่ะมีแนวคิดว่าจะรับเด็กมาเลี้ยงค่ะ แล้วก็ก่อตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อดูแลเด็กกำพร้าด้วย
โอ้ถือว่าแนวคิดที่ดีมากเลยนะครับ
อืม ดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับว่าไม่ว่าเพศไหนก็ตามนะครับ ขอให้คุณคิดดีทำดี
ขอให้เป็นคนดีก็พอนะฮะ
นะครับ เป็นคนดีนะ โอ้โห
อื
นะฮะ
มนะฮะซึ้งใจกันไปนะฮะครับ
เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรฮะ
อ๋อไม่ได้บอกอะไรก็เหมือนกับที่คุณพูดนั่นแหละคือจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีพอ
อ๋อ นะครับอ๋อผมแย่งผมแย่งพูดไปแล้ว
เออสิ่งสำคัญที่สุด ใช่
ยังพูดไปแล้วอ่าอดเลยอ่ะ
อ๋อนะไว้ไว้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังมีโอกาส
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
นะ
ได้ได้ได้โอ
นะ
โอ
เค
ครับ
เคค่ะ
ครับผมวันนี้ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ